หากให้นึกถึงภาพเมืองที่การคมนาคมสะดวกสบาย บ้านที่สามารถรู้ใจของเราได้ พลังงานหมุนเวียนและเทคโนโลยีถูกรวมเข้ากับทุกแง่มุมของชีวิตในเมืองอย่างไร้รอยต่อ เมืองที่ปัญหาต่างๆนั้นได้รับการแก้ไขก่อนที่มันจะเกิดขึ้นเสียอีก และความก้าวหน้าที่ล้ำสมัยที่สุด ถือเป็นบรรทัดฐานของชีวิต นี่คืออนาคตของเมือง และมันอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด ในคลิปนี้ครับ เราจะพาคุณเดินทางสู่ใจกลางของเทคโนโลยีเมืองแห่งอนาคต สำรวจพัฒนาการล่าสุดของความเป็นจริงเสมือน บ้านอัจฉริยะ และการทำฟาร์มในเมือง เราจะไปดูกันว่าการดูแลสุขภาพขั้นสูง หุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติกำลังเปลี่ยนวิธีที่เราใช้ชีวิตกันอย่างไร คลิปนี้ไม่ใช่แค่การนำเสนอเทรนด์เทคโนโลยีล่าสุด แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการมองเห็นอนาคตที่ดีกว่าสำหรับเมืองของเรา และทำความเข้าใจว่าเราจะใช้เทคโนโลยีเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมในเมืองที่ยั่งยืน และครอบคลุมมากขึ้นได้อย่างไร จะมีอะไรบ้างนั้น รู้ไว้ใช่ว่าจะพาไปชมครับ กับ 9 เทคโนโลยีของเมืองแห่งอนาคต 1. Autonomous Transportation ในเมืองแห่งอนาคต ระบบขนส่งอัตโนมัติจะกลายเป็นเรื่องปกติ ยานพาหนะจะทำงานโดยปราศจากการแทรกแซงของมนุษย์ โดยใช้เซ็นเซอร์และอัลกอริทึมขั้นสูง เพื่อนำทางบนถนนและหลีกเลี่ยงการชน เทคโนโลยีนี้จะปฏิวัติการขนส่งทำให้การเดินทางปลอดภัยขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การเดินทางจะสั้นลง เนื่องจากยานพาหนะจะสามารถสื่อสารระหว่างกันได้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพเส้นทางและหลีกเลี่ยงการจราจร เมื่อไม่ต้องใช้คนขับ ค่าขนส่งจะถูกลง ทำให้ผู้คนเข้าถึงได้มากขึ้น ส่งผลให้เมืองแห่งอนาคตมีความแออัดน้อยลงและน่าอยู่มากขึ้น มีพื้นที่สีเขียวและโซนทางเท้ามากขึ้น ระบบขนส่งอัตโนมัติจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพของเมืองแห่งอนาคตของเรา 2. Augmented Reality ในขณะที่เมืองมีการพัฒนาและเติบโตอย่างต่อเนื่อง การรวมตัวกันของโลกและเทคโนโลยีความจริงเสมือน มีศักยภาพในการปฏิวัติภูมิทัศน์ของเมือง โดย AR แต่ละคนสามารถผสานโลกดิจิทัลและโลกจริงได้อย่างลงตัว มอบประสบการณ์แบบไดนามิกและสามารถโต้ตอบได้ ตั้งแต่การนำทางไปจนถึงการโฆษณา AR สามารถเปลี่ยนวิธีที่เราสัมผัสกับสภาพแวดล้อมรอบตัวของเรา โดยความสามารถในการซ้อนทับข้อมูลและภาพบนสภาพแวดล้อมจริง AR จะช่วยให้การทำงานของเราง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นงานด้านการบำรุงรักษา หรือการซ่อมบำรุงโครงสร้างพื้นฐาน แม้ว่ายังมีความท้าทายที่ต้องแก้ไขก่อนการใช้งานจริง แต่ศักยภาพของ AR ในเมืองแห่งอนาคตนั้นมีมากมายมหาศาล และความเป็นไปได้นั้นถูกจำกัดด้วยจินตนาการของเราเท่านั้น 3. Smart Home บ้านอัจฉริยะเป็นรากฐานที่สำคัญของเมืองแห่งอนาคต ได้รับการออกแบบมาเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้อยู่อาศัย บ้านอัจฉริยะสามารถทำงานได้แบบอัตโนมัติ เช่น เปิดไฟและปรับอุณหภูมิได้ด้วยคำสั่งเสียงง่ายๆ นอกจากนี้ยังมีระบบรักษาความปลอดภัยขั้นสูง ที่สามารถตรวจจับภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้น และใช้มาตรการที่จำเป็นเพื่อป้องกัน นอกจากนี้บ้านอัจฉริยะยังให้ประโยชน์ในการประหยัดพลังงาน โดยการปรับการใช้พลังงานให้เหมาะสม และลดของเหลือทิ้งโดยการวางแผนจัดการอันชาญฉลาด โดยรวมแล้วบ้านอัจฉริยะเป็นองค์ประกอบสำคัญของการปฏิวัติเทคโนโลยีที่จะสร้างเมืองแห่งอนาคตของเรา 4. Renewable Energy พลังงานหมุนเวียนเป็นองค์ประกอบสำคัญของเมืองแห่งอนาคต ขณะที่เราก้าวไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน แหล่งพลังงานหมุนเวียน เช่นแสงอาทิตย์ ลม ไฟฟ้าพลังน้ำ กำลังมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ เทคโนโลยีเหล่านี้สามารถให้พลังงานที่สะอาดและเชื่อถือได้ ลดการพึ่งพาแหล่งที่ไม่หมุนเวียน เช่น ถ่านหินและน้ำมัน ยิ่งไปกว่านั้น แหล่งพลังงานหมุนเวียนสามารถช่วยลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ในเมืองแห่งอนาคตเราคาดหวังได้ว่าจะได้เห็นโซลูชันที่เป็นนวัตกรรมใหม่ เช่นโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ และระบบกักเก็บพลังงาน เพื่อจัดการและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานหมุนเวียนให้ดียิ่งขึ้น ท้ายที่สุดแล้วพลังงานหมุนเวียนเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างเมืองที่ชาญฉลาด และมีความยั่งยืนมากขึ้น ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อทั้งผู้คนและโลกใบนี้ 5. Urban Farming การทำฟาร์มในเมืองเป็นเทคโนโลยีที่ถือเป็นแนวคิดที่ดีสำหรับเมืองแห่งอนาคต เมื่อเมืองมีประชากรและความหนาแน่นเพิ่มขึ้น การทำเกษตรแบบดั้งเดิมก็กลายเป็นเรื่องยากมากขึ้นในการดำเนินงาน การทำฟาร์มในเมืองมีวิธีแก้ปัญหาโดยใช้เทคนิคการทำฟาร์มแนวตั้งและในร่ม ซึ่งใช้พื้นที่และทรัพยากรน้อยลง เทคโนโลยีนี้ช่วยให้สามารถปลูกและเก็บเกี่ยวผลผลิตผลสดใหม่ได้ในใจกลางเมือง ลดการปล่อยมลพิษจากการขนส่ง และเพิ่มการเข้าถึงตัวเลือกอาหารเพื่อสุขภาพ นอกจากนี้การทำฟาร์มในเมืองยังมีศักยภาพในการสร้างงานใหม่ และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน ในขณะที่เมืองมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การทำฟาร์มในเมืองเป็นเทคโนโลยีที่จะมีบทบาทสำคัญในการสร้างอนาคตที่ยั่งยืนและมีสุขภาพดี 6. Virtual Reality เทคโนโลยี Virtual Reality หรือ VR พร้อมที่จะปฏิวัติเมืองแห่งอนาคตด้วยการสร้างสภาพแวดล้อมจำลองเสมือนจริง VR มีศักยภาพในการปรับปรุงการวางผังเมืองและการออกแบบ ทำให้สถาปนิกและนักวางผังเมือง สามารถทดสอบและปรับแต่งการออกแบบก่อนที่การก่อสร้างจะเริ่มต้นขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถใช้ VR เพื่อสร้างประสบการณ์ด้านการศึกษาและการฝึกอบรม ทำให้ผู้อยู่อาศัยสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับเมืองและโครงสร้างพื้นฐานของตนได้อย่างมีส่วนร่วมมากขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถใช้ VR เพื่อความบันเทิง เช่นการเล่นเกม หรือการท่องเที่ยวเสมือนจริง ดึงดูดผู้เข้าชมและส่งเสริมเศรษฐกิจในท้องถิ่น เมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้าและเข้าถึงได้มากขึ้น VR จะกลายเป็นส่วนสำคัญของวิธีที่เรามีปฏิสัมพันธ์และสัมผัสกับเมืองแห่งอนาคต 7. Robotics and Automation วิทยาการหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเมืองของเรา ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีหุ่นยนต์ทำให้งานต่างๆ ที่ต้องใช้แรงงานมนุษย์ในปัจจุบันนั้นทำได้มากยิ่งขึ้น เช่น การขนส่ง การก่อสร้าง และการบำรุงรักษา สิ่งเหล่านี้มีศักยภาพในการลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพ และปรับปรุงความปลอดภัยในหลากหลายอุตสาหกรรม นอกจากนี้ หุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ สามารถช่วยแก้ปัญหาของการขาดแคลนแรงงาน และปรับปรุงสภาพการทำงานสำหรับผู้ที่ยังคงต้องใช้แรงงาน อย่างไรก็ตามยังมีข้อกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของเทคโนโลยีเหล่านี้ต่อการจ้างงาน และความไม่เท่าเทียมกัน ในขณะที่เทคโนโลยีมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สิ่งสำคัญคือต้องพิจารณาถึงประโยชน์และข้อเสียที่อาจเกิดขึ้นอย่างรอบคอบควบคู่ไปด้วย 8. Advanced Healthcare เทคโนโลยีด้านการดูแลสุขภาพขั้นสูง ถูกกำหนดให้เปลี่ยนโฉมเมืองแห่งอนาคต มอบวิธีการใหม่ๆ ในการปรับปรุงผลลัพธ์ด้านสุขภาพ และยกระดับคุณภาพชีวิต เทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ เช่น Telemedicine และการตรวจติดตามผู้ป่วยทางไกล ทำให้สามารถให้บริการด้านสุขภาพแก่ผู้คนได้ทุกที่โดยไม่ต้องเดินทางไปคลินิกหรือโรงพยาบาล เทคโนโลยีอื่นๆ เช่น ยาเฉพาะบุคคล และการตัดต่อยีน มีศักยภาพในการปฏิวัติวิธีที่เรารักษาโรคและพัฒนาวิธีการรักษาใหม่ๆ นอกจากนี้การวิเคราะห์ข้อมูลและ Machine Learning ยังสามารถใช้เพื่อระบุรูปแบบและแนวโน้มในข้อมูลการดูแลสุขภาพ ปรับปรุงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับโรคและวิธีป้องกัน เทคโนโลยีด้านการดูแลสุขภาพขั้นสูง จะเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากขึ้นในการปรับปรุงผลลัพธ์ด้านสุขภาพ และยกระดับคุณภาพชีวิต 9. 5G Network เครือข่าย 5G พร้อมที่จะปฏิวัติเมืองแห่งอนาคต ให้การเชื่อมต่อที่รวดเร็วและเชื่อถือได้มากกว่าที่เคยเป็นมา โดยแบนด์วิดท์ที่สูงกว่า และความหน่วงที่ต่ำกว่า 5G จะเปิดใช้งานแอปพลิเคชันและบริการใหม่ๆที่หลากหลาย ตั้งแต่ยานยนต์ไร้คนขับ ไปจนถึงเมืองอัจฉริยะและ Internet of Things เทคโนโลยีนี้ยังช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพของแอปพลิเคชันที่มีอยู่ เช่นการสตรีมวิดีโอและเกมออนไลน์ มอบประสบการณ์การใช้งานที่ดีและราบรื่นยิ่งขึ้น นอกจากนี้เครือข่าย 5G จะสนับสนุนการเติบโตของอุตสาหกรรมใหม่และสร้างงานใหม่ กระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจและนวัตกรรม ในขณะที่เทคโนโลยียังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เครือข่าย 5G จะเป็นรากฐานที่สำคัญสำหรับเมืองแห่งอนาคต ทำให้เกิดสภาพแวดล้อมในเมืองที่เชื่อมต่อถึงกัน มีประสิทธิภาพและมั่งคั่งมากยิ่งขึ้น เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเทคโนโลยีของเมืองแห่งอนาคต ที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราในวันข้างหน้า ทุกเทคโนโลยีนั้นมีการพัฒนาอยู่แล้วในขณะนี้ และมันจะยิ่งเข้าสู่ชีวิตของเรามากยิ่งขึ้นในอนาคต ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากหากเราใช้และพัฒนาไปในทางสร้างสรรค์นะครับ ก่อนจากกันไปช่วยบอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณได้สัมผัสเทคโนโลยีใดอยู่แล้วบ้าง แบ่งปันไว้ได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ของเราช่วยกดถูกใจ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ครับ สำหรับคลิปนี้พวกเราคงต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ